ครับอยากจะให้พี่น้องมีโอกาสได้สดับฟังพระคำ ของพระเจ้านะฮะที่ทำไมถึงเราถึงต้องมานมัสการพระเจ้าจากสดุดีบทที่หนึ่งร้อยนะครับชาวโลกทั้งสิ้นเอ๋ยจงเปล่งเสียงชื่นบานถวายแด่พระเจ้าจงปฏิบัติพระเจ้าด้วยความยินดีจงเข้ามาเฝ้าพระองค์ด้วยการร้องเพลงจงรู้เถิดว่าพระเยโฮวาห์พระทรงเป็นพระเจ้าคือพระองค์เองที่ทรงสร้างเราทั้งหลายและเราก็เป็นของพระองค์เราเป็นประชากรของพระองค์เป็นแกะแห่งทุ่งหญ้าของพระองค์ จงเข้าประตูของพระองค์ด้วยการโมทนาและเข้าบริเวณพระนิเวศของพระองค์ด้วยการสรรเสริญจงถวายโมทนาขอบพระคุณพระองค์จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์เพราะพระเจ้าประเสริฐความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงเป็นนิจและความสัตย์สุจริตของพระองค์ดำรงอยู่ทุกชั่วชาติพันธุ์เอเมนครับ ครับเราจะนมัสการพระเจ้าด้วยเสียงเพลง
เราจะ
จะเข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ เราจะเข้ามาสรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเปรมปรีและยินดีใน
พระองค์
เราจะเข้ามาจะพี่น้องยืนขึ้นครับ
เราจะเข้ามา
สรรเสริญด้วยใจโมทนาพระคุณเราจะเข้ามาด้วยการร้องเพลง เราจะร้องวันนี้เป็นวันที่พระเจ้าทรงสร้างให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ จงชื่นชมยินดี
จงชื่น
ชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีใน
พระองค์
จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดีให้เราเปรมปรีและยินดีในพระอ จงชื่นชมยินดี จงชื่นชมยินดี ให้เราเปรมปรีและยินดีในพระองค์ คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณสันติสุขล้นจากจิตใจ เพราะชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณใช่แล้วพระองค์เจ้าสรรเสริญมาจากจิตใจของเราจากขั้วหัวใจของเราฮาเลลูยา สรรเสริญพระเจ้า
ชื่นชมในพระคุณ
พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซู
คริสต์ของข้า
เราจะร้องอีกเที่ยวหนึ่งครับ
คำสรรเสริญล้นจากวิญญาณสันติสุข
ล้นจากจิตใจ
เพราะ
ชื่นชมในพระคุณ พระองค์ทรงประทานแก่ข้า พระนามแสนเลิศประเสริฐทรงไถ่ข้า พ้นจากบาป ข้าจึงกราบไหว้ และบูชา องค์พระเยซูคริสต์ของข้า ใช่แล้วพระบิดาเจ้า พระองค์เป็นผู้เดียวนั้นที่สามารถทำให้เรามีความสันติสุขในชีวิตของเราฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าที่เรามานมัสการพระเจ้าที่ เป็นจิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าขอบคุณพระองค์ เราจะนมัสการพระเจ้า พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน ร้องว่าฮาเลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์รับประกาศพระบารมี ฮาเลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์ พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน ร้องว่าฮาเลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศพระบารมี ฮาเลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชาอีกเที่ยวหนึ่งครับ
นิรันดร์
พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน พระองค์พระองค์ทรงสมควร รับการโมทนายกย่องนมัสการและเทิดทูน ร้องว่าฮาเลลูยา องค์ผู้ทรงราศี เราสรรเสริญเทิดทูนพระองค์เราประกาศพระบารมี ฮาเลลูยา ยกย่องจอมราชัน พระองค์ทรงครอบครองบัลลังก์พระคริสต์ราชานิรันดร์ พระวิญญาณก็ฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณก็ฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วนในใจข้า สรรเสริญวันทา บนแท่นบู
ชา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วงในใจข้า สรรเสริญวันทา บนแท่นบูชา องค์พระวิญญาณขอฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณขอฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วงในใจข้า สรรเสริญวันทา บนแท่นบูชา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วงในใจข้า สรรเสริญวันทา เราจะร้องเที่ยว
องค์พระวิญญาณขอฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณขอฟื้นจิตใจในข้า เจิมด้วยฤทธา ทุกวันเวลา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วงในใจข้า สรรเสริญวันทา บนแท่นบูชา องค์พระวิญญาณลุกโชติช่วงในใจข้า สรรเสริญวันทา บนแท่นบูชา ฮาเลลูยาให้เรามีโอกาสอธิษฐานกับพระเจ้า บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์อยากจะมีชีวิตที่จะถวายเกียรติกับพระองค์ในชีวิตที่เราดำเนินอยู่ในแต่ละวันเพราะว่า ชีวิตที่เรามีอยู่นั้นเป็นของพระเจ้า ให้เราที่จะรู้ว่าเราพึ่งในพระองค์ในฤทธิเดชฤทธิอำนาจของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ผู้ทรงสร้างสรรพสิ่งทั้งปวงพระเจ้าเรา ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะร้องฮาเลลูยาเพราะชีวิตฉัน เป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ จงยกมือชูขึ้น ให้กลับเข้มแข็ง ขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันมีชีวิตอยู่ตราบใดฉันจะร้องฮาเลลูยาเพราะชีวิตฉัน เป็นของพระองค์ ฉันจะร้องสรรเสริญพระองค์ ฉันไม่รู้ว่าฉันจะทำอย่างไร เมื่อฉันอ่อนแอพระองค์ก็ทรงเข้าใจ ทรงยกมือชูขึ้น ให้กลับเข้มแข็งขอบคุณขอบคุณพระเจ้า ให้เรามีโอกาสขอบคุณพระเจ้าในเวลานี้ บอกกับพระองค์ว่าเรารักพระองค์ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงไถ่เราจากความผิดบาปที่เราได้ มาจากในสายเลือดของเราพระเจ้าขอบคุณพระเจ้าฮาเลลูยาฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้ายกชูพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าฮาเลลูยาหลายครั้งเราไม่รู้เราจะทำยังไงแต่ว่าเราพึ่งในฤทธิ์เดชอำนาจของพระองค์พระองค์ก็เข้าใจดีว่าเราคิดอย่างไรพระเจ้าขอสรรเสริญพระเจ้าฮาเลลูยา
ฉันไม่รู้
ฮาเลลูยา
ฉันจะทำ
เมตตาพระเจ้าความอ่อนแอความบกพร่องเราที่เรามีอยู่ในแต่ละวัน จะเมตตาเราด้วยเมตตาเราด้วยขอยกชูพระนามอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ฮาเลลูยา
ยกมือชูขึ้น ให้กลับเข้
ฮาเลลูยา ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
มแข็ ง ขอบคุณ ขอบคุณพระเจ้า
โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิมใช่แล้วพระเจ้าเราผิดพลาดอยู่เสมอ โปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฟื้นหัวใจฉันให้ชื่นบาน ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉันทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ พระเยซูโปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฉันไม่ต้องการจะเป็นเหมือนเดิม พระเยซูโปรดฟื้นฟูชีวิตฉัน ฟื้นหัวใจฉันให้ชื่นบาน ในชีวิตของฉันยังคงล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉันทุกเช้าเย็นปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสในชีวิตของฉัน ในชีวิตของฉันยังคง ล้มเหลวทุกวัน ต้องการพระองค์เข้ามาเปลี่ยนฉันทุกเช้าเย็น ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัสปรารถนาจะเดิน ปรารถนาจะเดินในทางแห่งความชอบธรรมของพระองค์ ขอเมตตาสัมผัส
หัว
ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ขอเมตตาสัมผัสหัวใจ ขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรง ได้ยินคำ ทูลขอจากเราพระเจ้าฟื้นจิตใจของเราใหม่ทุกคนพระเจ้าเราไม่ต้องการที่จะเป็นเหมือนเดิมต่อไปพระเจ้าและเราก็ยังผิดพลาดอยู่เสมอขอพระเจ้าช่วยเหลือเราพระเจ้าขอบคุณพระองค์ในเวลานี้ที่เราจะมีโอกาสฟังพระวจนะของพระเจ้าผ่านผู้รับใช้มาขอนำพาเราทุกคนที่จะเข้าใจพระวจนะของพระเจ้าที่มาถึงเราแต่ละคน เป็นการส่วนตัวพระเจ้าขอนำพา ทั้งผู้แบ่งปันและผู้ฟังที่จะได้รับพระพรทั่วหน้ากัน สรรเสริญขอบคุณพระองค์อธิษฐานในนามพระมหาสุคริสต์ วันและคืนที่ผ่านพ้นไป ตั้งแต่วันที่พบพระองค์ เมื่อเปิดใจ ให้พระเยซูเข้ามาชีวิตที่เคยไร้ค่าก็กลับเต็มด้วยความหมาย ความรักพระองค์หลั่งเข้ามา ล้นในใจที่เคยอ้างว้าง เปิดตาให้มองโลกด้วยความแจ่มใส ไม่หันกลับเลยไม่เคยคิดเปลี่ยนใจใหม่อีกแล้ว ชีวิตนี้ขอมอบให้ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นช วิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์พระทรงทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไป ชีวิตนี้ขอมอบให้พระองค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์พระทรงทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไป เป็นชีวิตใหม่ วันและคืนที่ต้องพบเจอ ขอพระองค์ได้ทรงนำไป ให้โลกเห็นความรักในดวงใจนี้เป็นแสงสว่างสุขใส เป็นข้ารับใช้พระองค์ ชีวิตนี้ขอมอบให้ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์พระทรงทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไป ชีวิตนี้ขอมอบให้พระองค์ พระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เป็นชีวิตที่สมบูรณ์เป็นชีวิตที่บริสุทธิ์พระทรงทำให้ชีวิตนี้เปลี่ยนไป เป็นชีวิตใหม่ ขออาจารย์กุศลขอพระพรจากพระเจ้า
พระบิดาเจ้าอีกครั้งหนึ่งเราขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำของพระองค์ที่เตือนใจเตือนสติเรา ในการ ได้ ดำเนินชีวิตสมกับที่พระเจ้าทรงเรียกทรงเลือกเรา ขอพระคุณในองค์พระเยซูคริสต์ความรักของพระบิดาเจ้าความสนิทสนมในพระวิญญาณบริสุทธิ์ดำรงอยู่กับเราตลอดไปอาเมน
สรรเสริญพระเจ้าผู้อำนวยพร สรรเสริญพระเจ้าเหล่าประชากร สรรเสริญองค์พระบิดาพระบุตร สรรเสริญพระวิญญาณบริสุทธิ์ อาเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน